เราลุ้นทุกคนปลาใหญ่ปลาใหญ่ ปลาใหญ่ปลาใหญ่
บ่แม่นได้ปลากินแลบตัวนี้เถอะ
เฮ้ยบ่แม่นบ่ปลาเพอ
จัก
ปลากดโทน
จักปลากดพี่ละโลด
เฮ้ย ได้แล้วบ่
ได้
มาแล้วบอกกันมาได้ยินนุ่งเชิญ
ได้แล้วบ่
ยังลายอยู่ปลาใหญ่ทั้งหมด
นี่มาลงมาลงมามาปลาอยู่นี่ จอนเอาตีนมันจอน
มีแค่ได้ดุงทุบผลิตเลย
นึ่งสูงเด้อนึ่งสูงเด้อมันก็ต้อง
ได้อันนี้มันอยู่โอ้โห
โอ้
สองตัวอยู่นี่นะจับอยู่เมาเนี่ย
พี่น้อง
นี่
ปลาพอนี่
ปลากินแล้วตัวนี้นะตัวคอยจับไปจักปลาพี่เถอะนะ
โว้ ปลาพี่ยังอันนี้ โอ้ยสองตัว
เอาไปทางเลือดนี่นะ
เอาไปพานั่นเอาไปพานั่น
ซ้อนขึ้นเถอะ
โอ้ นี่นี่จับพานี่นี่มาไหม นี่พ่อบอยมาไหม
เอาดิเลย
เดี๋ยว
เฮ้ยนาชูชัมบ้ากูฮ้อนบ้านพี่เลย
จับพ่อยิกกันนะ
จับมันพ่อบอย
จับมันอยู่ทางใด
บ่ไม่สปอยนะ
เอานะตัวนี้ก็
เอา
อันนี้มาจับในตัวนี้นะ
เฮ้ยข้างในพ่อบอยเฮ้ยข้างในนะพ่อบอยไปได้
ง่ายนี่นี่
วอโธ่ แม่จะปล่อยบ่นี่โอ้
จับดีๆได้
ตัวนี้
โอ้ยนี่นี่ได้นี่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 
จับเงือกมันจับเงือกมัน
เฮ้อเงือกมันอยู่เนี่ย
น่ะนี่
เอาจับจับจับเบิ่งปีนแห่ก็แล้ว
ตีนหื้นพร้อมนะ
มันเกลียวแล้วนี่นะ
มันเกลียวนะเฮ้ยจับจับ อันนี้นะจับจับเงือกมันสิก้อน
จับกับปีนไปน้ำอยู่คอยกับจับมันอยู่จังได้นี่นะ
ปิงอันนี้เฉยจับนี่ เฮ้ยยันปิงจับหำเลยกับเบิ่ง
ยานอยู่นี่
อ๋อเด็กโลเด็กโลนี่เลย จับเงือบจับเงือบมัน
จะปีนมือเบิ่งน้ำมันดู เด้ เด้
เฮ้ยมันอยู่พี่มันอยู่มันเกลียวอยู่พี่
ผ้าหูมือเผื่อหูมือโดยชี้เดียวนั่น
เดี๋ยวดู
เฮ้ยนี่เฮาบองนี่นี่ จกเอามาปล่อยนี่
และเฮือเท้านี่จก จับเงือบ จับเงือบกุดปานไปเข้าไม้เจ้าไหน เคยมีหูมือเผื่อนั่นน่ะ ขึ้นผู้
มันตีงนะมันตีงมาอยู่ได้ไง
ไปก่อน
ฟาดเชิดเอาเล่นนะ
โอ้
ไพ่หูมือเผื่อมือแล้วบ่
ยังแหละจนหู
ไปโลดไปท่อโลดที่ไป
ไปท่อไปท่อไปตาย
ตายแล้วป่าตอนนั้นน่ะคือเฮ็ดละเฮ็ด
ตายเลยได้
ตายใกล้เธอกับมาจอบ
โอ้
ยกขึ้นไหม
ยังคนสูง
แหละหมอนี่เลย
ยังคนสูง ยังอยู่สูง
ยังขึ้นมาเยอะ
เยี่ยมเยี่ยม
โอ้ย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 
ตายไม่หงพออย่าทอดแล้ว
เออเดี๋ยวนี้พอบอยเอ้ย
ฮึบ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
พูดแล้ว ตัวเดียว
บ่เยี่ยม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 
ใส่น้อง
บ่เยี่ยมบ่เยี่ยม ได้พอบอยได้ป่
บ้าพอบอยดังลดลงมาหลัง
เอาทีเด้อเอามาบังเอามาบัง แม่นจับของเจ้าเอาแล้วง่ายเลยนี่เนาะ
เห็นบ่เห็นบ่
เนี่ยมาจับของเจ้าย่องขึ้นมา
เอาเลยแม่ใช่เลยแม่
โอ้ติดโตโอ้โหเอาเอาไปทั่วเอาไปเอาแม่เอาแม่
หมดแล้วบ่เจนั่นนะ
อ่านพ่อจะปล่อยตามมี
นี่ลาบนี่ลุงนี่นะ
ตีเตื้องตีงนี่ ไปใช่ละ
เอาหามนี่
ไปใช่ละ
เอาว่าแล้วนี่
พอยังมีได้เนี่ย
ยังบอกพ่อบอย
ยัง
โอ้ดินี่แต่ปิงทั้งหมดจับนี่
เชื่อปีงนะจับเต็มนี้แล้วไหว ด้วยปลายเชื่อป่าดิ่งกำแล้วกิน
มันจับเชิงหำเราได้นี่ปิง
มันก็ลงแล้วก็เรามาอันนี้แหละ
ว้าเนาะ
ได้บ่บอยได้บ่
นี่เอาฉันออกแล้ว
นี่บ่
เยอะหมด
จะมอยละ ยังได้บ่ายได้แต่อะไรนี่ ป่าน้อยแต่ยังได้
โมตัวนี้ตัวนี้ถูกป่ะได้แล้วบ่
เดี๋ยวนี้บ่
ได้แล้วเด้